ใครกำลังทรมานใจเพราะคิดถึงคุณขอไพ่บอกทีนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ สองถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก ควีนถือดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม อัศวินถือเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน สองถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำนะคะมีนกรกฎพิจิกแล้วก็เจ็ดดาบพลังงานของคนธาตุลม มีพลังงานของคนธาตุน้ำคนธาตุลมคนธาตุดินนะคะ เป็นคนที่อ่อนโยนแต่ว่าใจแข็งมากๆนะคะ เด็ดเดี่ยว หนักแน่นมั่นคงคำไหนคำนั้น แม้ว่าจะดูเป็นคนที่ไม่โกรธไม่เกลียดใครอะไรก็ได้นะคะ อ่อนโยนรักใครรักจริงนะคะ แม้จะดูเป็นคนที่อ่อนโยนไม่โกรธไม่เกลียดใคร ไม่ค่อยแสดงออกถึงความโกรธความเกลียดความโมโหให้กับใคร พลังงานของคุณจะเงียบๆนิ่งๆนะคะ เก็บซ่อนความรู้สึกหรือว่าอารมณ์ต่างๆไว้ภายในหัวใจมากๆ แต่ว่าลึกๆในใจนะคะ เป็นคนดุเป็นคนเด็ดขาด เป็นคนรักแรงเกลียดแรง หึงแรงหวงแรงด้วยนะคะ ภายใต้รอยยิ้ม ภายใต้ความอบอุ่นความละมุนของคุณ เก็บซ่อนความดุความเด็ดขาดเอาไว้ภายในหัวใจนะคะ เรามาดูกันว่าใครที่กำลังทรมานใจเพราะคิดถึงคุณนะคะ ใครกำลังทรมานใจเพราะคิดถึงคุณ The Emperor พลังงานของคนราศีเมษ เด็กถือไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู หกถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิก เด็กถือเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน สองเหรียญพลังงานของคนธาตุดิน มีพลังงานของคนธาตุไฟ คนธาตุน้ำ คนธาตุดิน เป็นคนนิ่งๆเงียบๆ มีเหตุผล จิตใจหนักแน่นมั่นคง รักใครรักจริง อาจจะเป็นรักต่างวัย เป็นคนที่อายุเยอะกว่าคุณ หรือว่าเขามีบุคลิกมีความคิดวางตัวเป็นผู้ใหญ่มากกว่านั่นเองนะคะ พลังงานที่ขึ้นมาคุณอาจจะกำลังโกรธเขาในบางเรื่องราวในบางสิ่งบางอย่างนะคะ ยังไม่ได้พูดยังไม่ได้เคลียร์กัน แต่ว่าตัวเขารอคอยเฝ้าคอยที่จะพูดที่จะคุยที่จะอธิบาย บางเรื่องราวให้คุณได้ฟัง รอคอยที่จะง้อ รอคอยที่จะพูดคุย รอคอยที่จะคืนดีกับคุณนั่นเองนะคะ คิดถึงคิดวนไปวนมาคิดสรรหาคำพูดที่จะพูดคุยที่จะปรับใจกัน พลังงานของคุณแม้จะนิ่งๆเงียบๆแม้จะดูดุแม้จะดูเหมือนไม่พอใจ ลึกๆในใจก็มีความเหงา มีความคิดถึงเขาเหมือนกันนะคะ เก็บซ่อนไว้ไม่ได้แสดงออกหรือว่าไม่ได้บอกให้เขารับรู้นั่นเองนะคะ เรามาดูกันว่าหากว่าเขารู้สึกทรมานใจในการคิดถึงคุณ เขาจะทำยังไงต่อไปนะคะ หากว่าเขารู้สึกทรมานใจ หากว่าสถานการณ์ในตอนนี้ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขา มีการนิ่งเงียบ คุณโกรธเขา คุณงอนเขาในบางเรื่องราว แล้วก็เขาอยากง้อคุณ เขาอยากพูดคุย อยากอธิบายบางเรื่องราวให้คุณได้รับรู้นะคะ เขาจะทำยังไงต่อไปนะคะ เขาจะทำยังไงต่อไปหากว่าเขารู้สึกทรมานใจในการคิดถึงคุณนะคะ ห้าไม้นะคะ ปัญหาอุปสรรคเรื่องราวที่คุณไม่เข้าใจกันนะคะ เรื่องราวที่คุณทั้งคู่ทะเลาะกันนะคะ Wheel of Fortune จบสิ่งหนึ่ง เริ่มต้นสิ่งหนึ่งนะคะ พูดคุยปรับใจ อธิบายนะคะ รอคอยเฝ้าคอยก็ได้นะคะ หวั่นไหว คิดมาก คิดเยอะนะคะ ไม่แน่ใจ มีความไม่กล้าด้วยนะคะ มีความกลัวในหัวใจนิดหน่อยนะคะ ว้าวุ่นใจ กลัวว่าคุณจะไม่หายโกรธ กลัววิธีการที่เขาจะทำสิ่งที่เขาคิดนั้น อาจจะทำให้คุณโกรธเขามากกว่าเดิมนะคะ สามเหรียญ แต่ไม่ว่าจะยังไงเขาจะลองพูดคุย ลองติดต่อ ลองทักทายนะคะ พลังงานของสามเหรียญเป็นการหันหน้ามาพูดมาคุยกัน แม้ว่าภายในหัวใจของเขาจะรู้สึกหวั่นไหว ไม่แน่ใจว่าสิ่งที่เขาทำจะทำให้คุณหายโกรธเขาไหม หรือว่าจะทำให้ความไม่เข้าใจนั้น ความโกรธความงอนนั้น เป็นมากกว่าเดิมหรือเปล่า แต่ว่าก็ดีกว่าการรอคอยอยู่ที่เดิมโดยที่ไม่ได้ลงมือทำอะไรเลยนั่นเองนะคะ หากว่าในตอนนี้ความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา คุณโกรธเขา คุณงอนเขาในบางเรื่องราว แต่ว่าพลังงานที่ขึ้นมาไม่มีพลังงานเกี่ยวกับมือที่ 3 นะคะ อาจจะเป็นเรื่องราวระหว่างคุณทั้งคู่นะคะ เขาอาจจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง ที่ทำให้คุณรู้สึกไม่พอใจ โกรธเขา งอนเขา น้อยใจเขานะคะ พลังงานของคุณก็เลยเหมือนนิ่งๆเงียบๆ ยังไม่พูด ยังไม่ได้บอก ยังไม่ได้ปรับใจ พลังงานของเขาก็เฝ้ารอเฝ้าคอย อยากคืนดี อยากพูดคุย อยากอธิบาย รอคอยมาสักพักแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้พูดไม่ได้คุยกัน รู้สึกเริ่มถึงความทรมานใจแล้ว ในการงอนกัน ในการไม่พูดไม่คุยกันครั้งนี้ แล้วก็คิดถึงคุณแล้วนั่นเองนะคะ เขาจะทำยังไงหากว่าเขารู้สึกทรมานใจอยู่ในตอนนี้ เขาก็จะรวบรวมความกล้านะคะ ที่จะพูดคุย ที่จะหาทางออกในความไม่เข้าใจนี้ร่วมกัน แม้ว่าตอนนี้เขาจะรู้สึกกล้าๆกลัวๆที่จะชวนคุณคุย หรือว่าทักมาหาคุณ ง้อคุณ เขาไม่รู้ว่าคุณจะหายโกรธไหม หรือว่าจะทำให้คุณงอนเขามากกว่าเดิม โกรธเขามากกว่าเดิมหรือเปล่า แต่เขามั่นใจว่าดีกว่าต่างคนต่างเงียบแล้วก็ไม่ทำอะไรเลยนั่นเอง จบความไม่เข้าใจนะคะ เขาจะค่อยๆปรับใจ ค่อยๆพูด ค่อยๆคุย ค่อยๆอธิบายเรื่องราวต่างๆ ให้คุณได้เข้าใจเขานั่นเองนะคะ